สุขสบายดีท่านผู้ชม สบายดีสมองสบอนเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ่อกับซ่องสะนีป่าท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังเสียเอาฝุ่นลงใส่หน้าท่านผู้ชมเลย เอาฝุ่นเพื่อง เพื่องเน่านะท่านผู้ชม กำลังเสียเอาลงใส่หน้ากับน้องตาลสองคน นี่ ฝุ่นน้องตาลเฮา น้องตาลเฮาสายเดี่ยวท่านผู้ชม เสื้อแขนยาวบ่ยอมใส่หมวกบ่ยอมใส่ใส่ส่งขาสั้นสายเดี่ยวไปเลย เพิ่นแบบ
เป็นกันสีดำอยู่แล้วเนาะ
แนวนี้นะท่านผู้ชมเอ้ย ป้าไก่คือลงไปเมาให้หน้าเขาแทนน้องตาล ลงไปเมากาที่เต็มให้หน้าเลยท่านผู้ชมเอ้ย
มันลบได้ปะจ๊ะ
หึ
ลบหาได้
โอ้สำนีลงหากได้บ่
จักเลย
อู้มันยาวพอแห้ง
มันเหยียบเลยดิ
บ่ว่าสิลงหากได้ เปลี่ยนกันท่านผู้ชมเลย ตอนนี้ให้น้องตั้นคนขึ้น โอ้ นี่ได้จักรถอันนี้นะ
เดียว
บ้า ได้ประมาณสองรถพอ หน้าเทวนี่ก็มี
เฮ้ยไก่ใช้ละ
จะไหนหัวหน้ามา หัวหน้าเพิ่นคือไม่ใหญ่จื้นท่านผู้ชม <laughs> ลานทรายเพิ่น คือว่าเราเราโยมาสร้างจากรถก็ได้สามสี่รถหัวโยเอง เซอร์เซอร์เบิงปลาไก่เต็มไหนาเลยต้องตาล ขนไปเลยจ้า ป้ามะเขือขืนลายๆท่านผู้ชมมองไง เขือขืน บรรยากาศจะทงไห้ทงหน้าอีกคือเก่าท่านผู้ชมเอ้ยตอนนี้กำลังสี่คน ขนผุ่นออกเมื่อใส่ตะกร้า เมื่อใส่หน้าท่านผู้ชมจะหนักกระดำหายดำหน้าเฮ้ยอันนั้นบ่ต้องเอาก็ได้ปลาตังนะเอาไปยังไง อืม มันสิเป็นแบบว่าคอกเพื่องเก่าเนาะน้องตาล ตะกี้คอกเพื่องเขาอยู่ในนี้ท่านผู้ชม ตะกี้นะคอกเพื่องอยู่ในนี้เอาเพื่องไว้ในนี้ละกะ ถึงเวลาเฮ็ดเพื่องก็ออกท่านผู้ชมอันนี้นะเฮ็ดเพื่องบ่ออกดอก เพราะว่าพุ่นอันเพื่องเฮาบ่มีเพื่องเฮาไปไว้อยู่พูน หืม
เดือดเนาะ
แม่น พอบ่สำนันเรื่องว่าเอาอีก เอาอีกวะ มาเต็งเปลี่ยน จังหวะเอาเอารถไถมาอีก
คุณไปเอาขางมัน เอาแถวขางมันก่อน
ทางไหน นี่
เออนั่นแหละ
มาใหม่ เปลี่ยนกันท่านผู้ชม
กรุ๊ปยังไงแท้ชื่ออะไร
กุ๊บใส่ดำหน้า
มัน ใหญ่โพด
ใส่กุ๊บตัวนี้ดำหน้าดำหน้าบุเมื่อยท่านผู้ชม หรือว่าสินักหัวกับบ่จัก พอกุ๊บมันใหญ่ หักหยา ตัวอะไรเนี่ยอุ้ย
บก
เอาไปจี่กินแสบบ่น้องตา
แล้วบ่เคยกิน
กินอยู่บ่
เขามันเบื่อเขา
เบื่อบ่
อืม
แม่น
อืม
น้องตาแบบมันเบื่อว่าสักท่านผู้ชม
กินเด่นในคอ
ตอนนี้กำลังสิลงสู่ไหนาท่านผู้ชม เพราะว่า น้องตา แต่เป็นคน น้องตาเป็นคนขับรถ อืม ก็คืองงไก่แท้วะ
สาลงสาลงยันไปห้ามยันไป หวยบ่ไปปฏิมาสาลงนี่สมา ไปเอ็ด สุกสนี่สุก สุก เอานะแม่ไปนะแม่เอ้ยเฮ็ดนั่น คุณโย อาเล็ก บ่ได้ โอ้ย จะทนน้ำหมากเสือเต้งเบิด โอ้ย ขึ้นง้อยซาลงตึก
ไว้ช่วยไปตากล้องให้
ยังยังอยู่บ่
ยังอยู่ ไปอีก
สาลงละลายอีกก็ได้ดอก โอ้ยละลายโลดมันไปยาก ไปโลดไปโลด หน้าไทยแล้วแล้วมันกับบ่ได้แล้วเฮ้ย โอ้ยโอ้ย ขึ้นสาลงโลดนะลอย เออ ไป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  ไปรถกับบ่ไปบ้าน สาลงซะแม่
พอพอ ครับรถไถ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เปลี่ยนกันกับสนี่ท่านผู้ชม วันนี้ที่ตาไม่ใหญ่สะมัน
เนี่ยคือสร้างค่ะ ขึ้นได้ขึ้นบ่ได้ แต่ความเว้า นั่งเว้าอยู่ไผสิเว้าบ่ได้
อ่า <laughs>
ฮะ มันมาแม่นยังเดียวนี่นะ
เออ
บ่แม่นบ่จก
เออ สงสัยสิว่าคิดว่าขนมมาจากยาย
มั่ว
ทงไห่ทงหน้าท่านผู้ชม ตอนนี้แม่ยายจื้อกับน้องต้านกำลังปะทะกันอย่างใหญ่เลยท่านผู้ชม เพิ่นปะทะกับลานทรายเพิ่น ปะทะกันอย่างแรงเลย
จกเพิ่ง
แม่รถหนึ่งเสียเอาได้แต่ไห่เดียวนะบ่
ไปเดียวนี่แหละ
โอ้
ไปยากมายาก
โอ้ แม่นอยู่เนาะ ไปยากว่าสันท่านผู้ชม รถหนึ่งน้องต้านบอกว่าเอารถเดียวนี่พอแล้วได้ว่าสัน
วะ
เอา ก็น้องต้านบอกว่าพอแล้ว น้องต้านบอกว่าบ่อื่นแต่เอาอีก
มันเบิดอีก ว่าหยังแต่ยามมันนั่นบ่ได้ไทยบ่คือบ่เห็นอยากแก่
โอ้ แม่บัดนี้เอามาใส่ให้ให้มุ่นๆนี่
อืม
ให้มุ่นๆนี่เขาอย่าขี้ไล่ มุ่นๆหลุมเขาลงไปนี่เด้ ทงไห้ทงนาท่านผู้ชมแห้งแล้งเพราะว่า เริ่มจากไทยนาหุ่นแล้วพ้นกับบริโตกอีกเลยท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นกาแม่น้องอนเนย
นักไป มาไว้
เด้งโอ้ โอ้ โอ้ <laughs> ยายจื้น ยายจื้นแหล่ตำรวจไทย เป็นไร โพด โพดยาย ขากบอ เดี๋ยวเขาไปผูกกันสิเป็นทั้งเฮือนเลยท่านผู้ชมเชียงนาแล้วก็เฮือน พูดแม่รอบนี้นะเฮ็ดหอดเฮือนเลยแม่เอ้ย <laughs> โอ้ ยายเจิดบ่ฮู้ว่าสิซับข้อน้องตาลหรือว่าสิแก้ฝุ่น <laughs> ยาย ยังอยู่ดีๆคือมาพอแล้ว ยังอยู่ดีๆคือตีลังกาลงนอนแบบนั้น <laughs> อยู่ดีๆยายจื้นตีลังกาลง <laughs> ลานซ้ายห้าว่าล่มทับกบว่าสันดีนะมันทับกบ กบปนกบเว้ย เดี๋ยวนี้กบดังนะเดี๋ยวนี้
เอาลงเบิดโลด เอาลงมันเบิดนี่ เอาอีกโลด
หมดหนึ่งในช้ามันเบิดเรา มันเบิดเรา
คุณนักข้อกันเด้
พ่อกับมือเจ้า มันทำเรา
ว้าวมืออื่นแล้วบ่ฮือ
ทำแล้วง่วง
สอนกันมาเด้อ
บรรยากาศ
กดคอมันได้หยกขึ้น
ฮะ
กดคอมันหยก
ปลดคอมันโยกขึ้น
เอาช่วง
สิปลดคอมันโยกขึ้นบ่